สวัสดีค่ะพี่น้องวันนี้พามากำจัดเพลี้ยมด ในการที่ใช้แฟบเหมือนเดิมนะคะหนูจะใช้แฟบอย่างเดียว แล้วอีกต่อไปก็เป็นน้ำกระเทียมเนาะอันนี้ในในขวดฉีดนี่ เป็นแฟบด้วยค่ะ ฉีดจี้เลยค่ะพี่น้อง เพลี้ยตรงไหนจี้ลงไปเลยเขาก็จับใบฉีดใต้ใบน้ำค่ะพี่น้อง จับใบปีนขึ้นแล้วก็ฉีดด้วยเนาะ กับยอดกับหยังกับก้านที่มันเป็นดำๆที่มันเป็นเพลี้ยอ่อนนะคะ มันมักแท้ๆกับ ยอดอวบๆขาวๆแบบนี้ ฉีดเลยค่ะ จับไป จับข้างล่างหงายขึ้นมา แล้วก็ฉีดเลยค่ะพี่น้อง ข้างในก็จะมี น้ำเปล่ากับแฟบ ผงซักฟอกยี่ห้ออะไรก็ได้ โอเคค่ะ
ให้ดูถั่วพูอีกเหมือนเดิม พี่น้องเบิ่งหน่วยนะคะ ลูกดก อันนี้นับหุ่นบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อเบิ่งสังเกตจากใบค่ะพี่น้อง ใบเริ่มจะโรยลา เริ่มจะแก่เป็นสีเหลืองๆนะคะนี่ นี่ ติดลูกเบิดมันก็ติดเบิดหอยอยู่นะคะ ติดหมดเลย อันนี้ก็ติดนี่ สังเกตจากใบด้วยค่ะ ใบเริ่ม โรยลา มันเริ่มแห้งเริ่มแก่แล้วพี่น้อง แต่ว่าก็ได้กินผลผลิต จังซี่เลยค่ะพี่น้อง แบบนี้เลย นี่เป็นเครือนี่พี่น้องนี่ จังซี่ ปลูกตั้งแต่ปีกายนี่เด้อพี่น้อง กะ ปลูกเอง ดูแลเอง ใส่น้ำหมักเอง นี่ค่ะพี่น้องเบิ่ง มันห้อยลงไปจังซี่แล้วมันดกเลยนี่หมู่บ้านหนูก็เก็บกินกับตำบักหุ่งกับปลาร้าสับแล้วไหม นี่ อันนี้สิได้เก็บเอาอีกค่ะ เพราะถ้าไปกว่านี้คือแก่ แก่เลยถ้าลูกเล็กๆเราก็ไว้ให้มันโตก่อน ปลูกง่ายแม่นบักถั่วพูพี่น้องหนูกะพูดไป หลายคลิปแล้วเนาะปลูกง่ายที่สุดคือถั่วพู ดูมะเขือเทศ อันนี้มะเขือเทศนี่ซื้อส้มตำมากินแล้ว มันบ่เบิด เทไว้หม่องใดซุ่มมันเกิดก็เลยเอามาปลูกนี่ค่ะ เห็นบ่ ต้องเอาไม้ซักไว้จั่งซี้แหละพี่น้องบ่ซั้นบ่ได้ ล่มเบิด เยอะแยะ อันนี้ตอนสายๆประมาณแปดโมงกว่า บ้านสวนบ้านไร่บ้านนาเขาค่ะพี่น้อง นี่เลย อันนี้ก็มะเขือเทศอีกคือกัน ต้องซักไว้แบบนี้ เยอะสุดคือมะเขือเทศ เสียดายเบี้ยมันค่ะพี่น้องเบี้ยมันเกิดเอง เบี้ยมันเกิดเองก็เลยเอามาปลูก นี่บักพริกกำลังออกดอก แต่คนเอิ้นพริกหยังบุ นี่ค่ะ บักพริกนี่ก็บ่ได้ตั้งใจที่จิซื้อมาปลูกเด้อค่ะพี่น้อง เกิดเองเหมือนกัน เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอันมันเกิดเองเด้อ นี่ค่ะ อันนี้พริกดอกนี่ นี่ดอกพริก กระถางแบบนี้ค่ะพี่น้อง กระถางถ้าความรู้สึกของหนูกระถางแบบนี้มันจะเล็ก มันจะเล็กไปสำหรับพื้นที่หากินของรากเนาะ นี่ค่ะ น้อยค่ะ ผู้ใดมีใหญ่กว่านี้ดีเด้อพี่น้องนี่ พริกออกดอกแบบนี้เลย แบบนี้เลยค่ะ ถ้าได้ใหญ่กว่านี้ดี นี่ พริก จักเพิ่นเอิ้นพริกอีหยัง แต่ว่าออกนี่ออกดกดกเบิ่ง เบิ่งยอดค่ะพี่น้อง ไม่ได้ใช้สารเคมีแต่อย่างใดนะคะ นี่ค่ะ ถามว่าเป็น อันนี้คือมะระขี้นก เบิ่งปุ่มนี่ กำลังเท้าเครือค่ะพี่น้อง เท้าเครือเป็นแบบนี้เด้อ จิไปขึ้นฮอดก่อไผ่หนูพุ่นละบัด มันสิไปฮอดก่อไผ่พุ่นละ นี่ค่ะพี่น้อง ลูกน้อยๆยังสิ ติดเบิดเด้อค่ะ นี่ติดลูกติดดอก ใช่หมดเลย นี่ เป็นไปในทิศทางนี้ หนูจะสั่งถุงปลูกมาอีกอยู่ค่ะ บักพริกน้อยหลาย เบี้ยบักพริก นี่ค่ะพี่น้องแบบนี้ก็ติด ติดลูกนะคะนี่ มันของขมหนูก็บ่มักแต่หนูก็ชอบปลูก ดอกเหลืองๆติดหมดเลยนะคะ หนูไม่ชอบทานไม่ชอบกินนะคะ แต่หนูก็ชอบปลูก ปลูกแล้วก็แบ่งให้พี่น้องกันนี่ค่ะ แบบนี้เลย อันนี้คือติดแล้วสบายใจได้ค่ะ อีกจักอาทิตย์หนึ่งนี่เก็บได้นี่พี่น้องนี่ เครือนี่ ดอกเหลืองๆติดหมดเลย แล้วมื้อนี้จะได้เอาน้ำหมัก น้ำหมักผสมน้ำมาลดเนาะ นี่ค่ะพี่น้อง แล้วก็ผงชูรส เอ่อ ผงชูรสเอ็มร้อย ไข่แล้วก็นม ตามที่หนูบอกค่ะ เฮ็ดบ่ยากค่ะพี่น้อง ผสมผสมใส่กันตีตี แล้วก็เอามาก้อยก็ได้ นี่ลูกเล็กๆของมัน นี่ก็ถั่วพู ถั่วพูสีดำพี่น้องนี่ สีม่วงอันเลยค่ะ เป็นดอก นี่ยอด ยอดอวบอวบ แต่ว่าแพง สิบห้าบาทได้ ได้ห้าเม็ด ดีที่มันติดให้หนู ที่มันเหลืออยู่ ประมาณสามสี่ต้นนี่พี่น้อง นี่ยอด ยอดมาแบบนี้เลยค่ะ อันนี้ถั่วพู อันนี้เป็นข้างเนาะ เป็นหัว เอาไม้ไผ่ตัดไม้ไผ่มาเลยค่ะพี่น้อง ใครมีรั้วมาผูกได้เลย ผูกกับต้นไม้กับเสาหัว เสาบ้าน นี่ค่ะ อันนี้คือติด นี่ ดอกนี่ ดีใจหลายที่ติด เพราะว่าถ้าเป็นจั่งซี้คือติดลูกเบิดเด้อพี่น้อง ติดลูกหนูจะปล่อยให้แก่แล้วก็เก็บเอาเมล็ดพันธุ์ เพราะว่าหาซื้อยาก สั่งในเน็ตก็แพง สิบเม็ดเจ็ดสิบบาท บวกค่าส่งอีกสามสิบก็เป็นร้อย แพงค่ะพี่น้อง จะเอาเมล็ดพันธุ์อย่างเดียวจะไม่ขาย พี่น้องมึงบักเขือเทศ นี่ค่ะ มันล่ม ปล่อยเด้อค่ะพี่น้อง เอาบ่อยู่ดอก ถ้ามันได้แตกดอกแตกหน่วยเลย หักหมด ตั้งต้นนี้คือกันนี่พี่น้อง นี่ค่ะ หัก อันนี้คือเชือก เชือกผูกมานี้ กับต้นมะละกอ ว่าสั่นไปเบิดค่ะพี่น้อง อันนี้กำลังแตกยอดไม้อีกเด้อหนูเอาน้ำหมัก นี่ เป็นแบบนี้ค่ะ นี่กำลังแตกยอดไม้เขียวๆนี่ หลายกะหลายโพดพี่น้อง